สวัสดีครับผมนายสำราญสุโพครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้เรามาพบกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ใช้เป็นประจำในบ้านหรือมีไว้ติดครัวเรือนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ บางบ้านก็อาจจะมีตู้ยาสามัญประจำบ้านติดบ้านไว้นะครับ โดยเฉพาะยาที่เป็นยาแก้ปวด จะมีไว้เป็นประจำนะครับสาระสำคัญนะครับในการใช้ยาสามัญประจำบ้านนะครับ เป็นยาที่ประชาชนทุกคนจะมีไว้ในครอบครัว เพื่อใช้สำหรับบรรเทาอาการเจ็บปวด เจ็บป่วยเบื้องต้นของสมาชิกในครอบครัว เวลาที่เกิดอาการเจ็บป่วย หลังจากนั้นจึงนำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะครับ 1. อธิบายสรรพคุณและวิธีการใช้ยาสามัญประจำบ้านได้ถูกต้อง 2. อธิบายถึงอันตรายจากการใช้ยาสามัญประจำบ้าน 3. อธิบายถึงความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับการใช้ยานะครับ นี่คือความคาดหวังนะครับ ขอบข่ายเนื้อหาของเรื่องนะครับมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องที่1ครับหลักการและวิธีการใช้ยาสามัญประจำบ้านครับ เรื่องที่2ครับอันตรายจากการใช้ยาและความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับการใช้ยานะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ เป็นยาที่ประชาชนทั่วไปสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือตามโรงพยาบาลตามคลินิกได้นะครับ โดยไม่ต้องขอใบอนุญาตจากแพทย์นะครับ หรือจากเภสัชกรรมนะครับ กระทรวงสาธารณสุขได้ผลิตยาต่างๆ ที่มีคุณภาพดี ราคาถูกและมีมาตรฐานสำหรับการจำหน่าย ให้แก่ประชาชนทั่วไปนะครับ ยาสามัญประจำบ้านเป็นยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนโบราณก็ได้นะครับ ที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเช่น อาการไอ ปวดศีรษะ ปวดท้อง ของมีคมบาด เป็นแผลผุพอง เป็นต้นนะครับ หากใช้ แล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือไม่บรรเทานะครับ เราก็ไปหาแพทย์นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างการใช้ยาสามัญประจำบ้านนะครับควรมีไว้ได้แก่ครับ ยาแก้ปวดแก้ไข้นะครับ ยาแก้แพ้ ยาถ่ายยาระบาย ยาสำหรับกระเพาะอาหารและลำไส้ เช่นยาลดกรด ยาธาตุน้ำแดง ผงน้ำตาลเกลือแร่ ทิงเจอมหาหิง ยาสำหรับสูดดมนะครับและแก้ลมวิงเวียนศีรษะ ยาแก้ไอแก้เจ็บคอ ยาสำหรับโรคผิวหนัง ยารักษาแผล ยาใส่แผลสดและแอลกอฮอล์เช็ดแผลนะครับ หลักการและวิธีการใช้ยานะครับยาสามัญประจำบ้าน หลักการและวิธีการใช้ยา ยารักษาโรคนั้นมีทั้งคุณและโทษนะครับ ดังนั้นเพื่อให้การเกิดความปลอดภัย ควรคำนึงถึงหลักการใช้ มีดังนี้นะครับ 1. ให้ใช้ยาตามแพทย์สั่งเท่านั้น เพื่อจะได้ใช้ยาอย่างถูกต้องตรงกับโรคไม่ควรใช้ยาตาม คำโฆษณาเพราะคำโฆษณาอาจจะเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อหรือ มีคุณสมบัติมากกว่าคุณสมบัติของยานะครับ ข้อ 2 ครับใช้ยาให้ถูกวิธีเนื่องจากการ จะนำยาเข้าสู่ร่างกายนั้นมีหลายวิธีเช่นการกินการฉีดการทาการหยอดการเหน็บเป็นต้นซึ่งการจะใช้วิธีใดๆก็ขึ้นอยู่กับความคุณสมบัติของยาตัวนั้นๆนะครับดังนั้นก่อนจะใช้ยาจึงจำเป็นจะต้องอ่านฉลากฉลากอาจจะมีเป็นแผงเล็กๆแผ่นเล็กๆนะครับสำหรับให้เอาอ่านหรืออยู่ข้างขวดหรือข้างกล่องนะครับควรอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนใช้ยาทุกครั้งนะครับ ข้อ 3 ครับใช้ยาให้ถูกขนาดคือการใช้ยารักษาโรคจะต้องไม่มากหรือน้อยจนเกินไป เพราะการใช้ยามากหรือน้อยเกินไปนั้นมันมีผลนะครับทางร่างกาย นะครับยาที่ใช้กิน1ครั้งครั้งละ1เม็ดวันละ3ครั้ง ก็ควรจะกิน2เม็ด เพิ่มวันละ 4-5 ครั้งเป็นต้น และการใช้ยาในแต่ละครั้ง แตกต่างกันไปโดยเฉพาะเด็ก ที่มีขนาดการใช้ยาที่แตกต่างกับผู้ใหญ่ ข้อ 4 ครับการใช้ยาให้ถูกเวลาก็คือในช่วงเวลาการรับประทานยา หรือการนำยาเข้าสู่ร่างกายวิธีต่างๆเช่นการหยอดการเหน็บการทาการฉีดเป็นต้น เพื่อให้ปริมาณของยาใน กระแสเลือด มีมากพอในการบำบัดรักษาโรค โดยไม่ให้เกิดอาการพิษ และไม่น้อยเกินไปจนไม่สามารถจะรักษาโรคได้ซึ่งอาการนี้ก็จะทำให้เกิด อาการดื้อยาได้นะครับ ข้อ 5 ครับ ใช้ยาให้ถูกตามมาตรฐานคือใช้ยาที่มีตัวยาครบ ทั้งชนิดปริมาณ ไม่ใช้ยา เสื่อมคุณภาพหรือหมดอายุซึ่งสามารถ ดูได้จากวันเดือนปีเกิดที่วันเดือนปีที่ผลิตนะครับที่ระบุไว้ เมื่อใดหมดอายุวันใดเป็นต้นนะครับควรใช้ให้หมดก่อนที่วันกำหนดหมดอายุนะครับ ข้อ 6 ครับใช้ยาให้ถูกกับคนคือต้องดูให้ละเอียดก่อนใช้ว่า ยาชนิดใดใน ใดที่ใช้กับใครเพศใดอายุเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายาแต่ละต่างๆนั้น ในร่างกายของคนแต่ละเพศแต่ละวัย มีความแตกต่างกันนะครับเช่นเด็กจะต้อง มีอวัยวะต่างๆในร่างกายที่ยังไม่เจริญเติบโต เมื่อได้รับยาเด็กจะต้องตอบสนอง ต่อยาเร็วกว่าผู้ใหญ่มาก และสตรีมีครรภ์จะต้องคำนึงถึงทารกที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะครับเพราะยาหลายๆชนิดสามารถผ่านจากแม่ไปสู่ลูกได้นะครับมีผลทำให้เด็กที่คลอดออกมามีพิการ ได้การใช้ยาในเด็กและสตรีมีครรภ์จึงต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนะครับ ข้อ 7 ครับใช้ยาให้ถูกโรคครับก็คือใช้ยาให้ตรงกับโรค ที่เป็นซึ่ง เลือกใช้ยาตัวใดตัวหนึ่งในการรักษา นั้นควรจะให้แพทย์หรือเภสัชกร ผู้รู้ เป็นคนจัดยาให้ไม่ควรซื้อยา มากินเองนะครับหรือการหายาตาม คำบอกเล่านะครับของผู้อื่น หรือหลงเชื่อคำโฆษณาเพราะหากใช้ยาไม่ถูกกับโรคนะครับจะทำให้เกิดอันตราย หรือ ไม่ได้ผลในการรักษานะครับ ข้อ 8 นะครับการใช้ยาที่ใช้ ภายนอกยาที่ใช้ภายนอกได้แก่ ขี้ผึ้ง ครีมยาผงยาเหน็บยาหยอดโดยมีวิธีการดังนี้นะครับ ยาที่ใช้ทาให้ทาเพียงบางๆเฉพาะบริเวณที่เป็นโรคหรือบริเวณที่มีอาการเท่านั้นนะครับ ยาใช้ถูนวดให้ทาถูบริเวณที่ มีอาการเบาๆก็พอนะครับ ยาใช้โรยก่อนที่จะโรยยานะครับควรทำความสะอาดแผล และเช็ดบริเวณที่ทำให้ แห้งเสียก่อน ไม่ควรโรยยาที่แผลสดๆหรือแผลที่มีน้ำเหลืองเพราะผงยาอาจจะ เกาะกันแข็ง บิดเป็นแผล อาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคภายในแผลได้นะครับ ยาใช้หยด จะมีทั้งยาหยอดตา หยอดหู หยอดหรือพ่นจมูก โดยยาหยอดตา ให้ใช้หยอด ยาที่ ให้มาโดยเฉพาะเวลาหยอดจะต้องไม่ ให้หลอดสัมผัสกับตานะครับ ให้หยอดบริเวณกลาง หรือหางตาตามจำนวนที่กำหนด ในฉลากนะครับว่าหมอให้มีกำหนดให้ใช้เท่าไหร่ก็ควรจะใช้เท่านั้น ถ้าให้ใช้แค่1หยดก็ควรใช้แค่1หยดถ้า2หยดก็ควรใช้แค่2หยดครับให้อ่านฉลากให้ชัดเจนนะครับก่อนจะใช้ยา การใช้ยา ที่ใช้ภายนอกและยาที่ใช้ภายในก็คือยาที่รับประทานก็ได้แก่ยาเม็ดยาผงยาน้ำโดยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ยาเม็ดครับ ยาเม็ดที่ให้เคี้ยวก่อนรับประทานอาหารก่อนรับประทานได้แก่ ยารสกรดชนิดเม็ด ยาที่ห้ามเคี้ยวให้กลืนลงได้เลยก็ได้แก่ยาชนิดเคลือบน้ำตาลนะครับ เพราะยาชนิดเคลือบ ฟิล์มบางๆ จับดูจะรู้สึก ลื่น ยาแคปซูลเป็นยาที่ห้ามเคี้ยว ให้กลืนลงไปได้เลย ทั้งชนิดอ่อน และชนิดแข็ง ซึ่งชนิดแข็งจะประกอบไปด้วยปลอก สองข้างสวมกันนะครับ ยาผง มีอยู่หลายชนิดและใช้แตกต่างกันเช่น ตวงใส่ช้อนรับประทาน แล้วดื่มน้ำตาม หรือชนิด ตวง มาละลายน้ำก่อน และยาผงที่ต้องละลายน้ำในขวด ให้ได้ปริมาณที่กำหนดไว้เสียก่อนนะครับ น้ำที่นำมาใช้จะต้องเป็นน้ำดื่มที่ต้มสุก และให้เย็นแล้ว และควรใช้ยาให้หมดภายใน7วัน หลังจากผสมน้ำแล้วนะครับ ข้อ10ครับ ใช้ยาตามคำแนะนำในฉลาก ปกติยาทุกชนิดจะมีฉลากยาเพื่อบอกถึงชื่อยา วิธีการใช้ยา และ รายละเอียดอื่นๆซึ่ง เราจะต้องอ่านให้เข้าใจ โดยละเอียดเสียก่อน ว่าเป็นอย่างไรจึงใช้ยานั้นนะครับ และปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่ฉลากแนะนำนะครับ ลักษณะ เนื่องจากมีหลายประเภท มีทั้งยากินยาทายาอม แต่ละประเภท มีอีกหลายชนิดซึ่งมีวิธีและข้อระวังแตกต่างกันไป จึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ลักษณะและประเภทของการใช้ยาอย่างถูกต้องนะครับ การจำแนกประเภทของยานะครับ ตามพระราชบัญญัติ ยาฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2522 ได้ให้ความหมายของคำว่ายา ยาหมายถึงสารที่ใช้ในการวิเคราะห์บำบัดรักษา ป้องกันโรคหรือความเจ็บป่วยของมนุษย์และสัตว์ รวมทั้งใช้ในการบำรุง เสริมสร้างสุขภาพร่างกายและจิตใจ ด้วย สามารถจำแนกได้เป็น 6 ประเภทดังนี้นะครับ ประเภทที่ 1 ครับยาแผนปัจจุบัน หมายถึงยาที่ใช้รักษาแผนปัจจุบันทั้งในคนและสัตว์เช่น ยาลดไข้ยาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวดยาแก้แพ้เป็นต้น ยาแผนโบราณ หมายถึงยาที่ใช้รักษาโรคแผนโบราณทั้งในคนและสัตว์ ยาชนิดนี้จะต้องขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาโบราณอย่างถูกต้องเช่น ยามหาหิงมหานิน แท่งทองยาธาตุบรรจุจบ ยาเทพมงคลยาเขียวหอมเป็นต้นนะครับ ข้อ 3 ครับ ยาอันตราย หมายถึงยาที่ต้องควบคุมการใช้ยาเป็นพิษเป็นพิเศษ เพราะหากใช้ยาประเภทนี้ไม่ถูกต้องก็อาจมีอันตรายถึงกับชีวิตได้นะครับเช่น ยาปฏิชีวนะชนิดต่างๆยาจำพวกแก้ คลื่นเหียนอาเจียนเป็นต้นนะครับ ประเภทที่ 4 ครับยาสามัญประจำบ้านหมายถึง ยา ทั้งที่เป็นแผนปัจจุบันและแผนโบราณ ซึ่งกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติยา ว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเช่น ยาธาตุน้ำแดง ยาขับลม ยาเม็ดซัลฟา กัวนิดีนนะครับยาระบาย แมกนีเซีย ดีเกลือ ยาเม็ดพาราเซตามอลเป็นต้นนะครับ ข้อ 5 ครับ ยาสมุนไพรหมายถึงยาที่ได้จากพืช สัตว์ และธาตุ ซึ่งยังไม่ได้นำมาผสมหรือเปลี่ยนสภาพ เช่นว่านหางจระเข้กระเทียมมะขาม มะเกลือ นอแรด เขี้ยวเสือ ดีงูเหลือม ดีเกลือ สารส้ม จุนสีเป็นต้น ประเภทที่ 6 ครับยาควบคุมพิเศษได้แก่ยาแผนปัจจุบัน หรือยาแผนโบราณที่รัฐมนตรีประกาศเป็นยาควบคุมพิเศษ เช่นยาระงับประสาทเป็นต้นนะครับ รูปแบบของยานะครับ ยาที่ผลิตในปัจจุบันมีหลายรูปแบบเพื่อสะดวกแก่การใช้ และให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ได้แก่ 1. ยาเม็ด มีทั้งยาเม็ดธรรมดาเช่นพาราเซตามอล เม็ดเคลือบฟิล์ม เช่นยาแก้ไอ ยาเม็ดเคลือบน้ำตาลเช่นวิตามิน ยาเม็ดเคลือบพิเศษเพื่อให้ยาแตกต่างตัวที่ ลำไส้เป็นต้น ยาวัณโรค ยาแก้ปวด นะครับข้อ2ครับยาแคปซูล แคปซูลชนิดแข็งได้แก่ปฏิชีวนะต่างๆ แคปซูลชนิดอ่อนได้แก่น้ำมันตับปลา วิตามินอี ปลอกหุ้มยา นี้จะละลายในกระเพาะนะครับเพราะมีรสขมหรือมีกลิ่นแรง ยาน้ำ มีหลายชนิดเช่น ยาแก้ไอน้ำเชื่อม ยาแก้ไข้ ยาแก้ไข้เด็ก ยาแก้หวัดเด็กเป็นต้นนะครับ ยาฉีด ทำเป็นหลอดเล็กๆและเป็นขวดรวมท้องน้ำเกลือด้วยนะครับ ข้อแนะนำการใช้ยาครับ ควรใช้ยาที่รู้จัก คุณและโทษเป็นอย่างดี เลือกใช้ยาเป็นตัวตัวตามอาการและสาเหตุของโรค ควรกินยาให้ได้ขนาด เทียบตามอายุนะครับให้เทียบตามอายุนะครับ และเมื่ออาการดีขึ้น แล้วก็ต้องกินให้ครบตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แต่ละชนิดโดยเฉพาะกลุ่มยาปฏิชีวนะ เมื่อกินยาหรือใช้ยาแล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการรุนแรงมากขึ้นควรไปหาหมอโดยเร็ว เมื่อกินยา หรือใช้ยาแล้วมีอาการแพ้เช่น มีลมพิษผื่นแดง ผื่นคัน หนังตาบวมหายใจหอบแน่น ควรหยุดกินยาและปรึกษาหมอทันทีนะครับผู้ที่มีอาการประวัติแพ้ยา ใช้ยาครั้งต่อไปควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะครับ ควรซื้อยาจากร้านขายยาที่รู้จักหรือมีรับรองจากแพทย์นะครับหรือมี เภสัชกรประจำในร้านยานะครับถึงจะสามารถซื้อยาได้นะครับ เวลาซื้อยาควรบอกชื่อยาที่ต้องการเป็นตัวตัว อย่าให้คนขายหยิบยาชุดหรือยาซองหรือยาที่ไม่รู้จักสรรพคุณให้ เพราะอาจเป็นอันตรายได้โดยเฉพาะ ยากลุ่มสเตียรอยด์นะครับ เพกซิโซโลน เด็กซาเมโซนนะครับหรือยาประเภทปฏิชีวนะนะครับที่ไม่ควร รับประทาน นะครับ เด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ หญิงที่เลี้ยงลูกด้วยนม ต้องเลือกใช้ยาที่ไม่มีอันตรายและต่อเด็กนะครับ หรือ ทารกในท้องนะครับ ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันในบทต่อไปนะครับขอบคุณครับ